สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่องซากาโมโตะเดย์และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเบื้องหลังของตัวละครชินกันนะครับโดยเฉพาะอดีตของเขาเกี่ยวกับพ่อที่แท้จริงนะครับซึ่งชินเนี่ยเขามีพ่อเลี้ยงก็คือที่อยู่ในแลบนะครับมีชื่อว่าอาซากุระซึ่งก็เป็นนามสกุลที่ชินเนี่ยเอามาใช้ในปัจจุบันด้วยนะครับแต่ทว่าอาซากุระที่อยู่ในห้องแลบนะครับไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของชินนะครับเขาเนี่ยมีพ่อที่แท้จริงแล้วพ่อของชินเนี่ยเป็นคนที่มีความบาดหมางกับสมาคมนักฆ่าด้วยนั่นเองนะครับแล้วนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชินได้มาเจอกับคุณซากาโมโตะด้วยดังนั้นคลิปนี้เราก็จะมาเจาะลึกเบื้องหลังของตัวละครชินกันนะครับผมเกี่ยวกับพ่อของชินนะครับว่าพ่อของชินคือใครซึ่งบอกเลยว่าเป็นพ่อที่ยอดแย่ที่สุดคนหนึ่งในโลกอนิเมะเลยก็ว่าได้ในตอนที่ชินเกิดตั้งแต่แบบเบาะเลยพ่อของชินน่ะก็ได้นำชินมาฝากให้กับเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าอาซากุระนะครับซึ่งทำงานเป็นนักวิจัยให้กับแลบที่ชินเติบโตมานะครับแล้วชินเนี่ยก็เติบโตมาในสถานที่แห่งนี้แล้วก็มีอาซากุระเลี้ยงดูมาเป็นเหมือนพ่อเลี้ยงของเขาซึ่งระหว่างที่ชินเติบโตมากับอาซากุระเนี่ยชินก็เห็นความมุ่งมั่นของอาซากุระว่าอาซากุระอยากจะทำงานวิจัยเรื่องพลังนะครับการเอาพลังมาใส่ให้กับมนุษย์อะไรแบบนี้นะครับซึ่งอาซากุระเนี่ยก็ทำสำเร็จนะครับผลิตน้ำยาตัวหนึ่งขึ้นมาซึ่งชินเนี่ยก็เผลอกินไปโดยไม่รู้ตัวตอนทะเลาะกับอาซากุระนะครับทำให้ชินได้พลังในการอ่านใจคนอื่นมาซึ่งหลังจากที่ชินได้พลังในการอ่านใจมาแล้วนะครับคนในแลบเนี่ยก็มองชินแปลกไปนะครับบอกว่าชินเนี่ยเป็นเหมือนเด็กตัวประหลาดนะครับคนที่มีพลังในการอ่านใจคนอื่นมันน่ารังเกียจอาซากุระเนี่ยก็รู้สึกผิดนะครับที่ทำให้ชินมีพลังแบบนี้ก็เลยพยายามหาทางแก้ให้ชินนะครับแต่ชินเนี่ยบอกว่านี่มันเป็นผลงานชิ้นเอกของอาซากุระเลยทำไมต้องมาแก้ไขสิ่งที่มันประสบความสำเร็จด้วยชินเนี่ยก็เลยตัดปัญหาในการหนีออกมาจากแลบแห่งนั้นนะครับตั้งแต่ตอนที่เขาอายุประมาณหกขวบซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยชินก็ไม่เคยกลับมาที่แลบแห่งนี้อีกเลยนะครับแล้วในตอนที่ชินหนีออกมาเนี่ยชินไปไหนก็คือชินนะครับเขาออกตามหาพ่อของเขานะครับชินไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพ่อที่แท้จริงของเขาเลยว่าพ่อที่แท้จริงของเขาเป็นใครชินรู้แค่ชื่อพ่อที่แท้จริงของเขานะครับว่ามีชื่อว่าอันโดทาสึกุเพราะจากข้อมูลที่ชินได้ในห้องแลบที่เขาหามาตลอดเกี่ยวกับพ่อของเขาเนี่ยก็ได้เพียงข้อมูลนี้นะครับแล้วชินเนี่ยเชื่อว่าพ่อของเขากับเขาเนี่ยมีเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันยังไงพ่อของเขาเนี่ยต้องยอมรับเขาแน่ๆนะครับถ้าเกิดว่าเขาตามหาพ่อเจอชินก็เหมือนเป็นเด็กคนหนึ่งที่ขาดความอบอุ่นจากครอบครัวนะครับเห็นคนเดินกับพ่อกับแม่เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าต้องการสิ่งนี้กับตัวเองบ้างนะครับก็เลยพยายามตามหาพ่อของตัวเองมาตลอดจนชินอายุ สิบสาม แล้วชินก็เริ่มได้เบาะแสเกี่ยวกับพ่อของเขานะครับเขาเนี่ยไปป้วนเปี้ยนในแดนมาเฟียแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งคนที่ดูแลพื้นที่ตรงนั้นอยู่เนี่ยก็คือแก๊งของซากาโมโตะนะครับชินเนี่ยก็โดนแก๊งของซากาโมโตะจับตัวได้นะครับเพราะว่ามาป้วนเปี้ยนบ่อยมากๆก็เลยถูกมองว่าอาจจะเป็นสายของพวกศัตรูหรือเปล่าที่ส่งมาซึ่งในขณะนั้นซากาโมโตะเนี่ยอายุ สิบเก้า ปี แล้วก็เป็นสมาชิกออเดอร์แล้วตอนที่ชินเจอกับซากาโมโตะครั้งแรกเนี่ยชินก็ฉวยโอกาสนะครับพยายามลอบสังหารซากาโมโตะเพื่อที่จะเอาตัวรอดออกมาจากสถานการณ์นี้แต่ก็ไม่สามารถสู้ซากาโมโตะได้แม้แต่น้อยนะครับแม้ว่าจะใช้พลังในการอ่านใจแล้วแต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรได้หลังจากนั้นซากาโมโตะเนี่ยก็อยากจะช่วยชินนะครับเพราะว่าพรรคพวกของซากาโมโตะให้ฆ่าเด็กคนนี้ซะเพราะว่าเด็กคนนี้มันมาป้วนเปี้ยนก่อความวุ่นวายซากาโมโตะเนี่ยเลยเสนอว่าเออเดี๋ยวเขาจัดการเองก็ขอถุงห่อศพแล้วก็อุ้มชินออกมาจากสถานที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ไล่ให้ชินเนี่ยไปที่อื่นซะบอกว่าโลกของนักฆ่าเนี่ยมันยังไม่เหมาะกับเด็กอย่างเองหรอกแต่ชินก็ปฏิเสธนะครับบอกว่าเขามีพลังในการอ่านใจนะเว้ยแล้วเขาเนี่ยก็ไม่ได้มาป้วนเปี้ยนเฉยๆเขากำลังตามหาคนคนหนึ่งอยู่แล้วในตอนนั้นเองเนี่ยก็ได้มีแก๊งมาเฟียแก๊งหนึ่งเข้ามาโจมตีคุณซากาโมโตะนะครับแต่ก็โดนซากาโมโตะจัดการไปอย่างง่ายดายนะครับแล้วซากาโมโตะเนี่ยก็กำลังตามหาคนคนหนึ่งอยู่เช่นกันนะครับซึ่งมีชื่อว่าอันโดทาซึกุเขาเป็นนักวิจัยของสมาคมนักฆ่าแล้วชายคนนี้เนี่ยทำข้อมูลการวิจัยต่างๆที่มันสำคัญของสมาคมรั่วไหลทางสมาคมเนี่ยก็เลยสั่งให้พวกเขามาตามหาแล้วก็จัดการชายคนนี้นั่นเองนะครับซึ่งชินที่รู้ว่าซากาโมโตะกำลังตามหาอันโดทาซึกุอยู่ชินเนี่ยก็เลยจะใช้ประโยชน์จากซากาโมโตะนะครับโดยเสนอว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะทำงานกับซากาโมโตะต้องมีประโยชน์มากแน่ๆเพราะว่าเขาอ่านใจคนได้ซากาโมโตะเลยถามว่านายเองก็กำลังตามล่าอันโดอยู่เหมือนกันงั้นเหรอชินก็เลยบอกความจริงไปนะครับว่าอันโดคือพ่อของเขาเองเขาเนี่ยต้องการเจอพ่อดังนั้นให้เขาติดตามไปด้วยเพราะพลังของเขาเนี่ยมีประโยชน์มากๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ช่วยไว้ชีวิตพ่อของเขาทีซากาโมโตะเลยถามว่านายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยชินเลยบอกว่าตอนนี้อายุสิบสามแล้วซากาโมโตะเลยบอกว่างั้นก็ถึงวัยที่สามารถใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้แล้วสิซึ่งชินเนี่ยก็บอกไอ้หมอนี่มันเป็นยักษ์มารหรือไงวะแล้วก็ได้อธิบายภูมิหลังของตัวเองให้ซากาโมโตะฟังนะครับว่านายเนี่ยไม่คิดสงสารฉันบ้างเหรอพ่อทิ้งฉันไปตั้งแต่ยังเป็นแบเบาะแล้วก็ต้องคอยดิ้นรนด้วยตัวเองมาโดยตลอดแต่ซากาโมโตะได้บอกว่าถ้าเกิดเป็นฉันนะนะฉันเนี่ยก็จะไม่อยากเจอพ่อที่ทิ้งฉันไปหรอกคนแบบนั้นเนี่ยจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ช่างมันเถอะชินที่ได้ยินคำพูดนี้ก็เลยได้มองไปที่ซากาโมโตะแล้วก็คิดนะครับว่าใช่สินั่นก็เป็นเพราะว่านายน่ะมันแข็งแกร่งยังไงล่ะกะแล้วเชียวคนที่จะเข้าใจในตัวเราเนี่ยตอนนี้คงมีแต่พ่อเท่านั้นแล้วในตอนนั้นเองชินเนี่ยก็ได้ยินเสียงคนที่อยู่แถวๆนั้นกำลังคุยกันนะครับแล้วก็มีคำว่าอันโดบอกว่าคุณอันโดเนี่ยให้ไปจัดการเรื่องตั๋วเรือสำราญนะครับแล้วก็บอกว่ามือสังหารของสมาพันธ์เนี่ยกำลังไล่ตามพวกเขาอยู่ซึ่งชินเนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่านี่คือพ่อของเขาแน่นอนซากาโมโตะที่เห็นสีหน้าชินแปลกๆเนี่ยก็ถามว่านายได้เบาะแสอะไรแล้วสินะซึ่งชินก็งงเลยว่าไอ้หมอนี่มันรู้ได้ยังไงซากาโมโตะเลยบอกว่าก็สีหน้านายเนี่ยมันดูแปลกๆไง ชินก็เลยวิ่งหนีซากาโมโตะนะครับแล้วก็ได้บอกว่าถ้าเกิดนายร่วมมือกับฉันตั้งแต่แรกเนี่ยก็สิ้นเรื่องแต่ว่าตอนนี้ฉันจะไม่ยอมบอกข้อมูลอะไรนายทั้งนั้นซึ่งซากาโมโตะก็พยายามวิ่งไล่ตามชินไปนะครับแต่ทว่าระหว่างทางเนี่ยก็มีคนคอยขัดขวางซากาโมโตะเอาไว้อยู่ส่วนชินก็ได้วิ่งมาถึงบนเรือสำราญนะครับซึ่งชินเนี่ยก็ได้ไปเจอกับชายคนหนึ่งนะครับแล้วก็คนอีกคนหนึ่งที่กำลังนั่งคุกเข่าอยู่ชินเนี่ยก็ได้คิดนะครับว่านั่นคืออันโดคือพ่อของเขางั้นเหรอเจอตัวจนได้จะลองทักทายดูดีไหมนะแล้วจะทักทายว่าอะไรดีไม่ได้เจอกันนานเลยอะไรแบบนี้มันจะแปลกหรือเปล่าระหว่างที่ชินกำลังคิดว่าจะเข้าไปทักพ่อของเขายังไงดีในตอนนั้นพ่อของชินเนี่ยก็ได้ทำการหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงชายที่กำลังนั่งคุกเข่าอยู่ต่อหน้าต่อตาของชินซึ่งมันทำให้ชินเนี่ยตกใจมากๆว่าเมื่อกี้มันอะไรกันฆ่าคนงั้นเหรอพ่อเนี่ยนะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วคนพวกนี้สรุปแล้วเป็นใครกันแน่และในตอนนั้นลูกน้องของอันโดหรือพ่อของชินเนี่ยก็ได้มาจับตัวชินนะครับแล้วก็ได้บอกว่าไอเด็กนี่เนี่ยมันบังอาจมาขโมยตั๋วขึ้นเรือฉันไปซะได้มีเป้าหมายอะไรว่าไอเด็กเป็ดอย่าคิดนะว่าจะรอดกลับไปได้นะซึ่งชินที่โดนลูกน้องของอันโดจับตัวอยู่เนี่ยก็เลยมองไปที่หน้าพ่อนะครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่าพ่อแต่ทว่าอันโดเนี่ยก็เดินหันหลังกลับลูกน้องเนี่ยก็ได้ถามอันโดนะครับว่าลูกคุณอันโดเหรอครับอันโดเนี่ยก็เลยบอกว่าฉันไม่มีลูกเอามันไปโยนทิ้งทะเลซะและจากนั้นชินเนี่ยก็ถูกโยนลงมาจากเรือสำราญนะครับแต่ซากาโมโตะก็เข้ามาช่วยชินเอาไว้ได้ทันหลังจากนั้นซากาโมโตะก็ได้หยิบปืนขึ้นนะครับพร้อมกับบอกว่าเอาล่ะไปฆ่าพ่อของนายกันและพวกเขาเนี่ยก็ขึ้นไปบนเรือนะครับเพื่อที่จะตามหาตัวอันโดซึ่งลูกน้องของอันโดที่เห็นชินก็บอกว่าไอเด็กเหลือขอนี่มันยังไม่ตายอีกงั้นเหรอแถมยังมีนักฆ่าจากทางสมาพันธ์ขึ้นมาบนเรือด้วยก็เลยเกิดการต่อสู้กันบนเรือนะครับซึ่งระหว่างต่อสู้เนี่ยชินก็ได้ใช้พลังอ่านใจของเขาผสานกับการต่อสู้ของซากาโมโตะนะครับจนซากาโมโตะเนี่ยถึงกับเอ่ยปากชมเลยว่านายนี่ก็สะดวกดีเหมือนกันนะและในตอนนั้นอันโดก็ได้เดินออกมานะครับแล้วก็ได้ทักทายเรียกชื่อชินชินที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยถามว่านายเป็นพ่อของฉันจริงๆด้วยอันโดเลยบอกว่าแกคงจะแค้นฉันน่าดูสินะแต่ฉันเนี่ยก็แค้นแกเหมือนกันมันเป็นความผิดของแกนั่นแหละฉันถึงต้องมาโดนสมาพันธ์ตามไล่ล่าแบบนี้สุดท้ายก็สูญเสียทุกอย่างไปจนหมดสิ้นแกนี่มันเป็นตัวกาลกินีจริงๆชินที่ได้ยินแบบนั้นแทนที่จะโกรธพ่อของตัวเองนะครับแต่เขาเนี่ยก็ได้บอกว่าอย่ามาพูดจาส่งเดชกบเกลื่อนไปหน่อยเลยนะคิดจะใช้วิธีนั้นหนีฉันอีกแล้วสินะฉันรู้สิ่งที่นายกำลังคิดทั้งหมดอยู่นั่นแหละและจากนั้นอันโดก็ได้ทำการกดระเบิดบนเรือขึ้นนะครับซึ่งผู้คนบนเรือเนี่ยก็เริ่มแตกตื่นอันโดก็ได้มีการบอกว่าเขาได้ฝังระเบิดที่มีขนาดรุนแรงกว่านี้ไว้สิบลูกบนเรือแห่งนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเขาตายเนี่ยระเบิดก็จะทำงานแล้วคนบนเรือสำราญ จ็ดพัน กว่าคนเนี่ยก็จะตายไปด้วย ดังนั้นซากาโมโตะไม่มีสิทธิ์มาฆ่าเขานะครับแล้วตอนนี้เรือเนี่ยก็กำลังจะออกจากน่านน้ำญี่ปุ่นแล้วเมื่อออกจากน่านน้ำญี่ปุ่นทางสมาคมนักฆ่าแห่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเพราะว่าเกินเขตอำนาจของตัวเองซากาโมโตะที่ได้ยินแบบนั้นเลยบอกว่าอยากรอดจนถึงเอาคนธรรมดามาเป็นโล่เลยงั้นเหรอสวะได้ใจเลยวะแล้วแกเนี่ยฝังระเบิดไว้ที่ไหนวะอันโดเนี่ยเลยบอกว่าใครเขาจะบอกกันล่ะและจากนั้นซากาโมโตะก็กำลังเข้าไปเล่นงานอันโดนะครับแต่ทว่าลูกน้องของอันโดเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาโจมตีซากาโมโตะและจากนั้นลูกน้องอันโดก็กำลังโจมตีชินนะครับแต่ซากาโมโตะเนี่ยก็เข้ามาช่วยชินเอาไว้แล้วก็กำลังวิ่งหาจุดระเบิดนะครับว่าอันโดเนี่ยซ่อนระเบิดไว้ที่ไหนก็ถามชินนะครับเพราะว่าชินเนี่ยมีพลังในการอ่านใจเมื่อกี้ที่เขาหลอกถามอันโดว่าซ่อนระเบิดไว้ที่ไหนชินเนี่ยก็น่าจะอ่านใจไว้แล้วแต่ชินเนี่ยก็ไม่บอกซากาโมโตะนะครับบอกว่าถ้าเกิดเขาบอกไปเนี่ยซากาโมโตะก็ต้องฆ่าพ่อเขาน่ะสิชินได้บอกว่าถึงพ่อฉันเนี่ยจะเป็นสวะพันนั้นก็เถอะแต่ในที่สุดฉันเนี่ยก็อุตส่าห์ได้เจอพ่อแล้วทั้งอย่างนั้นนายเนี่ยกลับพูดเอาแต่ได้ไม่คิดถึงความรู้สึกฉันเลยคิดแต่จะฆ่าพ่อฉันนักฆ่าอย่างนายเนี่ยมันจะไปเข้าใจอะไรล่ะและในตอนนั้นก็ได้มีการโจมตีของลูกน้องอันโดเข้ามาแต่ซากาโมโตะเนี่ยก็ได้ป้องกันชินเอาไว้ซึ่งชินรับรู้ได้นะครับว่าเมื่อกี้ซากาโมโตะเนี่ยเป็นคนปกป้องเขาเอาไว้ลูกน้องอันโดก็เข้ามาจับตัวชินนะครับแล้วก็ได้ดมกลิ่นบอกว่าแกนี่มีกลิ่นเหมือนกับคุณอันโดเลยนะแกดันเป็นคนที่มีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับคุณอันโดมากยิ่งกว่าฉันซะอีกกล้าดียังไงยกโทษให้ไม่ได้ที่จะมาขัดขวางการเดินเรือของฉันกับคุณอันโดต้องฆ่าทิ้งซะตายไปเลยไอเด็กเวรแต่คุณซากาโมโตะก็ได้เข้ามาช่วยชินเอาไว้นะครับจากนั้นก็ได้ทำการสื่อข้อความกับชินผ่านทางจิตนะครับบอกว่าขอโทษด้วยนะฉันน่ะไม่มีพ่อแม่ก็เลยไม่เข้าใจความรู้สึกของนายฉันจะล้างศัตรูเอาไว้เองส่วนนายเนี่ยก็อาศัยจังหวะนี้นั่งเรือชูชีพที่อยู่บนดาดฟ้าหนีไประหว่างที่ซากาโมโตะกำลังสู้กับลูกน้องของอันโดชินเนี่ยก็ได้มาหาพ่อของเขานะครับแล้วก็ได้บอกว่าระเบิด ซี โฟร์ อยู่ในห้องเครื่องชั้นล่างใช่ไหมล่ะพ่อของชินเนี่ยก็แปลกใจว่าแกรู้ได้ยังไงชินเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดฉันบอกข้อมูลนี้ให้กับเจ้านักฆ่าคนนั้นแป๊บเดียวเจ้านักฆ่าคนนั้นเนี่ยก็สามารถปลดระเบิดได้แล้วก็จะมาฆ่าแกในทันทีพ่อของชินเลยบอกว่าไอเด็กเวรเป็นเด็กเวรเล็กแท้ๆแต่กลับทะลึ่งข่มขู่ผู้ใหญ่ชินเลยบอกว่าระวังปากหน่อยเถอะตอนนี้ชีวิตของนายเนี่ยอยู่ในกำมือของฉันฉันมาเพื่อพิสูจน์ว่านายเป็นคนที่สมควรตายหรือเปล่าทำไมถึงทิ้งฉันล่ะและพ่อของชินเนี่ยก็เริ่มอธิบายนะครับว่าเหตุการณ์มันเป็นมายังไงก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทิ้งนะครับแต่ว่าช่วยชินเอาไว้ต่างหากในตอนที่ชินเกิดมาเนี่ยครับอันโดเนี่ยได้รับมอบหมายให้ดูแลสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าของสมาพันธ์นะครับซึ่งสถานสงเคราะห์แห่งนี้เนี่ยถูกบริหารอย่าง ลับๆนะครับก็คือสถานเลี้ยงเด็กสงเคราะห์อัลคามานะครับเป็นที่เดียวกันกับที่พวกอุซึกิพวกเซเลอร์เนี่ยเติบโตกันมาอันโดบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาไม่มีเวลาว่างพอที่จะเลี้ยงดูลูกที่เพิ่งเกิดนะครับก็เลยเอาชินมาฝากไว้กับสถานสงเคราะห์แห่งนี้แล้วอันโดก็มารู้ภายหลังนะครับว่าสถานสงเคราะห์แห่งนี้เนี่ยมันเป็นแค่ฉากบังหน้านะครับแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันเป็นการนำเด็กมาฝึกบ่มเพาะพิเศษนะครับเพื่อทำให้กลายเป็นนักฆ่าที่แข็งแกร่งซึ่งเป็นการฝึกแบบเอาเป็นเอาตายเหมือนให้เด็กมาสู้กันใครที่อยู่รอดก็คือผู้ที่เหมาะสมคู่ควรอะไรประมาณนี้นะครับอันโดก็เลยช่วยชินออกมาจากสถานที่แห่งนี้พอคิดว่าถ้าเกิดชินยังอยู่ที่นี่เนี่ยชินน่าจะตายแน่ๆชินที่ได้ฟังคำอธิบายของอันโดเนี่ยก็คิดว่าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่สรุปก็คือเขาไม่ได้ถูกทิ้งแล้วก็บอกว่านึกแล้วเชียวพ่อเองเนี่ยก็มีความรู้สึกรักแล้วก็เป็นห่วงเราอยู่นี่นางั้นแปลว่าพ่อเนี่ยช่วยผมไว้ใช่หรือเปล่าอันโดเนี่ยก็ได้หยิบปืนขึ้นมานะครับแล้วก็บอกว่าไม่รู้สิแล้วก็ได้ชี้ไปทางชินพร้อมกับบอกว่าเป็นเพราะว่าฉันปล่อยให้แกหนีไปได้นั่นแหละฉันถึงถูกสมาพันธ์ไล่ล่าอยู่ทุกวันนี้ชีวิตของฉันมันแหลกเหลวเละไม่เป็นท่าก็เป็นเพราะแกนั่นแหละบอกตามตรงนะถือว่าเป็นความผิดพลาดมากๆที่ฉันปล่อยแกออกมาในวันนั้นความเสียใจในตอนนั้นเนี่ยฉันขอปิดบัญชีมันซะที่นี่เดี๋ยวนี้แหละและระหว่างที่พ่อของชินกำลังจะยิงชินนะครับในตอนนั้นซากาโมโตะที่กำลังสู้ก็สู้กันเหมือนในอุโมงค์น้ำนะครับแล้วอุโมงค์เนี่ยมันก็ทะลุลงมาลูกน้องของพ่อชินน่ะก็ลงมาทับตัวพ่อชินพอดีนะครับก่อนที่พ่อชินน่ะจะลงมือยิงตอนนี้ชินน่ะได้ทำการหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็เล็งไปที่พ่อตัวเองนะครับแล้วก็บอกว่าไอ้หมอนี่เนี่ยมันคิดจะฆ่าฉันจริงๆซึ่งซากาโมโตะก็พยายามบอกให้ใจเย็นเอาไว้นะครับเพราะถ้าหากฆ่าอันโดในตอนนี้ผู้โดยสารบนเรือเนี่ยจะถูกระเบิดตายกันหมดชินได้บอกว่าฉันมันโง่เองที่ดันไปคาดหวังว่าจะได้รับความรักจากไอเศษสวะพันนี้พ่อของชินเลยบอกว่าอย่างแกเนี่ยจะมีปัญญาลั่นไกงั้นเหรอแกโหยหาพ่อมาโดยตลอดถึงได้ถอมาถึงที่นี่ชินเลยบอกว่าพ่อที่คิดจะฆ่าลูกตัวเองงั้นเหรอตายตายไปเถอะอันโดเลยบอกว่าคิดจะฆ่าผู้โดยสารคนอื่นบนเรือด้วยหรือไงอาซากุระเนี่ยมันจะคิดยังไงนะถ้าแกทำเรื่องนี้ชินที่ได้ยินแบบนั้นเลยโมโหมากๆนะครับบอกว่าใครใช้ให้แกเอ่ยถึงชื่อลุงกันเศษสวะตัวจริงเลยนะแกน่ะและจากนั้นชินก็ได้ทำการลั่นไกยิงใส่พ่อตัวเองนะครับแต่ทว่ายิงโดนช่วงหัวไหล่ไม่ได้เป็นจุดสำคัญขนาดนั้นลูกน้องของอันโดที่เห็นว่าอันโดถูกยิงเนี่ยก็โมโหชินมากนะครับต้องการเข้ามาจัดการชินและในตอนนั้นเนี่ยชินก็ได้อ่านใจของอันโดนะครับอันโดเนี่ยได้คิดกับตัวเองว่าอุตส่าห์ใช้เวลาตั้งหลายปีเตรียมลู่ทางในการหนีจากสมาพันธ์ได้แล้วแท้ๆแต่ดันเจอลูกตัวเองที่เคยช่วยเอาไว้เมื่อสิบสามปีที่แล้วถ่อมาหาแถมพานักฆ่ามาอีกทุกอย่างมันพังป่นปี้ไปหมดแล้วไอ้ลูกพันนี้เนี่ยน่าจะปล่อยให้มันตายไปซะได้ก็ดีแต่ถึงแม้อันโดจะคิดแบบนั้นเนี่ยครับแต่อันโดเนี่ยก็ได้กระโดดเข้ามารับการโจมตีแทนชินพร้อมกับคิดว่านี่เราทำบ้าอะไรอยู่เนี่ยซึ่งลูกน้องของอันโดก็รู้สึกผิดม มากๆที่โจมตีอันโดไปเต็มๆซากาโมโตะเลยใช้จังหวะนี้เข้ามาจัดการลูกน้องของอันโดจนหมดสภาพจากนั้นชินก็ถามพ่อตัวเองนะครับว่านายทำอะไรน่ะทำไมถึงมาช่วยฉันอันโดเลยบอกว่าใครจะไปรู้ล่ะฉันดันทำเรื่องผิดพลาดอีกซะได้ฉันเนี่ยคิดถูกแล้วที่ช่วยนายหนีออกไปจากสถานสงเคราะห์แห่งนั้นเพราะว่านายเนี่ยมันยิงปืนห่วยแตกสิ้นดีไม่เหมาะกับเป็นนักฆ่าเลยสักนิดและจากนั้นอันโดเนี่ยก็กระเสือกกระสนมาจับไหล่ของชินนะครับแล้วก็ได้คิดในใจว่าโตขึ้นเยอะเลยนะและเขาก็ได้ลงไปนอนชินเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าพ่อของเขาเนี่ยทำไมถึงไม่ยอมพูดความในใจจริงๆออกมาจากปากของตัวเองเพราะชินอ่านใจพ่อของเขาได้นะครับว่าประโยคสุดท้ายเนี่ยก็คือแบบเออโตขึ้นเยอะเลยนะลูกอะไรประมาณนี้ชินก็ร้องไห้บอกว่ามันสายไปแล้วไอ้พ่อเฮงซวยเอ้ยส่วนซากาโมโตะเนี่ยก็บอกกับชินว่าเขาเนี่ยจะไปปลดสลักระเบิดนะครับจังหวะนี้ก็ให้ชินเนี่ยอยู่กับพ่อในช่วงนาทีสุดท้ายนะครับแล้วก็คอยประคองชีวิตอันโดไม่ให้อันโดตายก่อนที่เขาจะปลดสลักระเบิดหมดแต่อันโดเนี่ยก็ได้บอกกับชินนะครับว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะบอกตำแหน่งแบบเป๊ะๆให้แกเนี่ยตามเขาไปแล้วก็ไปช่วยกู้ระเบิดซะฉันเนี่ยจะมีชีวิตอยู่รอจนกว่าแกจะกลับมาซึ่งระหว่างที่ชินกำลังไปช่วยซากาโมโตะกู้ระเบิดนะครับดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันเวลาแล้วนะครับเพราะว่าลูกน้องของอันโดเนี่ยก็เข้ามาขัดขวางด้วยก็เลยได้ทำการขับเรือไปเทียบท่านะครับผมแล้วก็ประกาศกับคนบนเรือไปตรงๆเลยว่าตอนนี้มีระเบิดอยู่บนเรือนะครับให้ทุกคนเนี่ยรีบอพยพซึ่งระหว่างที่กำลังอพยพคนออกไปจนคนใกล้จะหมดแล้วนะครับชินเนี่ยก็จะใช้โอกาสนี้ไปเจอกับพ่ออีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ทว่าในตอนนั้นชินเนี่ยก็ได้ยินเสียงเด็กที่กำลังบาดเจ็บขอความช่วยเหลือชินเนี่ยก็เลยเลือกที่จะไปช่วยเด็กคนนั้นนะครับแล้วก็พาเด็กคนนั้นออกมาจากเรือส่วนพ่อของชินเนี่ยก็พยายามขืนใจตัวเองไม่ให้ตายนะครับบอกว่าขอเจอเจ้านั่นตัวเป็นๆอีกสักครั้งก่อนที่จะตายแล้วพ่อของชินเนี่ยก็มายืนอยู่บนหน้าต่างของเรือนะครับแล้วก็มองลงมาเห็นชินเนี่ยช่วยเด็กออกมาจากบนเรือชินที่เห็นพ่อเนี่ยพ่อก็ได้พูดกับชินนะครับว่าจงมีชีวิตอยู่ต่อไปนะชินและจากนั้นพ่อของชินก็หมดลมหายใจและเรือก็ระเบิดตายไปพร้อมกับพ่อของชินนั่นเองภารกิจในการสังหารอันโดทาสึกุเป็นอันประสบความสำเร็จนะครับและหลังจากนั้นชินเนี่ยก็ติดตามซากาโมโตะมาตลอดนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวเบื้องหลังของตัวละครชินและพ่อของเขานะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชินเนี่ยมารู้จักกับซากาโมโตะด้วยนั่นเองนะครับซึ่งถามว่าพ่อของชินเลวขนาดนั้นไหมเอาจริงๆก็เลวนะครับผมแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยก็คือพ่อของชินเนี่ยจุดมุ่งหมายแรกเลยก็คือไม่อยากให้ชินเป็นนักฆ่านะครับถ้าเกิดว่ายังให้ชินอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กสงเคราะห์อัลคามาเนี่ยชินก็อาจจะเติบโตมาแล้วก็ไปอยู่กับพวกแก๊งเสลอก็ได้หรืออาจจะตายตั้งแต่อยู่ในนั้นเลยก็ได้นะครับพ่อของชินเนี่ยบอกว่าชินไม่เหมาะกับการเป็นนักฆ่าเลยนะครับแค่ขนาดจะยิงฆ่าพ่อตัวเองเนี่ยยังยิงพลาดเป้าดังนั้นคิดถูกแล้วนะครับที่ช่วยชินออกมาวันนั้นแต่ก็นึกเสียใจกับตัวเองว่ามันทำให้เขาเนี่ยต้องตกที่นั่งลำบากหนีสมาพันธ์นักฆ่าเพราะว่าปล่อยให้ชินหนีไปเพราะชินเนี่ยเหมือนเป็นสมบัติของสมาพันธ์นักฆ่าแล้วนะครับการขัดขืนคำสั่งการปฏิบัติหน้าที่อะไรแบบนี้มันก็เป็นความผิดต้องโดนจัดการก็เหมือนเป็นความรู้สึกแบบเตือนอยู่ในหัวนะครับว่าการช่วยลูกตัวเองออกมาสรุปแล้วมันเป็นทางเลือกที่ถูกหรือว่าทางเลือกที่ผิดแต่ในวินาทีสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้เห็น อันโดแสดงความรักที่มีต่อชินออกมาจริงๆนะครับแล้วชินเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงตรงนั้นก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ